ก่อนกลับไสยะต้องซื้ออันอยู่อันกินเป็นมะกล้วยน้ำส้มน้ำหวานแล้วก็ของกินมาส่งเพิ่นก่อนเนาะนี่ แล้วจึงกลับไสยะเพราะว่าพวกเราจะไปดน มื้อนี้ สิกลับไสยะแล้วสิเอา มะกล้วยแล้วก็ มีลาบมีอันอยู่อันกินไปหาลุงทิดเนาะข้าวต้มน้ำหวานน้ำส้ม หมากไม้นี่แด่ นี่
แบนเนาะเฟซบุ๊กแบน
มีนมมีหลายอย่างเนาะ
แบนที่ว่า
เพราะว่า
บอกให้คนอื่นเห็นเนาะ
ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าหยังบ่ยอมได้เฮ็ดผิดกฎมาตรฐานชุมชนของ
กำลังสิออกเฮือนไป
Facebook หลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเราสิเอาไปให้ลุงทิดมื้อนี้ เป็นข้าวต้มข้าวนมเป็นหยังต่างๆแหละพวกเรากำลังสิเมื่อบ้านและสิเอาลาบซีนไปสู่เรากินแด่
มีข้าวต้มขนม ไปกันเลย
เนาะ ไปผู้ใดที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ขอให้ มั่งมีสีสุขพี่น้องเป็น บุญเป็นกุศลนำกัน โอ้ อีต้มไปได้อยู่บ่เฮานะ
เลิกบ้านแล้วลงได้ไหม เกือบแตกห้าปันเบาๆ แน่เกือบแตกค่ะ ตึกต้มคือเก่าแม็ก
ไปแม่ย่างไปนำกลไปซ่อนมันจะมานำกลลุงนี้นั่นก็ตดให้ดมแล้วก็เลียวแหละ คานเว้าให้ <laughs> ยามได้ก็มาย่างก็ตะกลนี่นะ พุ่น
เอาไอ้แม็กก็จับ
บอกให้ย่างไปก่อนก็บอกมาย่าง
เอาไอ้แม็กก็จับเหมือนกันเอาจับคนอัน
จับไปก่อนจับนำกันไป
ไปอยู่ไป ไป เสียไปเลี้ยงงัวหรือไปเสีย
มาแล้วสิมาห้าหรอกเด้อ
เออ
อันนั้นข้าวนมอันนั้นนะกินเลยคันบ่กินแล้วมันสิบูด
ไอ้เนี่ย
เออกินมื้อนี้นี่
เอา
เอาไอ้แม็กจับสนิทเด้อ
เอาใส่ตู้เย็นไว้
เอาไว้ใส่ตู้เย็นเนี่ยมัน
เออ
จับไปที่นั่นเลย
อยู่อะไรเขามากินอิ่มเลยดิ
เออ
เอาไปซ่อนเอาเมียนให้
เราเขาใส่ตู้เย็นไว้นะ
เออใช่ไหม
ใส่ตู้เย็นไว้เด้อคันยางแล้วเขาเอาออกค่ะเด้อ
เออ
แล้วอิ่มแล้วดิ
กินแล้วบ่
มักม่วงนี่ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ให้เด้อ
เออ
เออมะกล้วยเนี่ยมันบ่ทันสุกดีเอาไว้นั่งห้องหุ่นก็ได้
มะกล้วยในบ้านสุกดี
เออ
ไปซื้ออันสุกแล้วเขาบ่มีขาย
เออเดี๋ยวมัน
อันนี้ป่าหันจากนั้นมันก็สุกหรอก สุกแด้ตัวนี้นะ
อ้าวไอ้แม่
มันมีซ่องอันซ่องวีบริแกะเทื่ออยู่นางนะเนาะ
เออ
เอาเขาไปไว้นั่งผู้เดียวเด้
อันนี้ก็
อ
เออเดี๋ยวค่อยไปก่อน
หึงหัวหึงหัวเจ้า
เออ เดี๋ยวเรา
เอาเมียนเอาน้ำส้มเด้น้ำส้มก็เมียนไว้
เอ๊ะ เอ๊ะ
อันนี้ก็เอาเมียน กินดีก็อันนี้นะ น้ำส้มอันนี้นะ
น้ำส้ม
เออ
อันนี้กัน
เมียนเอาเมียนเอา
เออ
<laughs>
กล้วยนี่ไว้ในกล้วยเนี่ย
อันนี้เอาไว้หน้าก็ได้ เอาไว้ไหน
นี่
อันนี้เอาไว้พี่อันนั้นเอาไว้กินเลยนะกินได้แล้ว
เออกล้วย
ตัวนี้เอาไว้
เออ
ตัวนี้เอาไว้กินได้แล้วอันนี้นะ บีเบิ้งมันมีนุ้ยสุกได้ก็มีเด้
กินแล้วอิ่มแล้วอันเนี้ย
มันมากล้วยเฮิมนะ
อันนี้ก่อน
เมียนเองจ้า
ไปได้พี่น้อง <laughs> สบายดี เบิ่งแย่งคนเท้าเนาะเอาลาบซีนมาให้แต่ว่าลาบซีนพัด
เออ
ลาบซีนเอาใส่ตู้เย็นไว้บ้านเอาไข่กินเด้อ
เออ
ไข่ใดอยู่บ่
เอิ้นเขาใครเฮาก็ได้
เอาไปใส่เลยนี่
ใช่แล้ว
บ่ได้ใส่ถ้วยเถอะใส่แต่ตู้เย็นไว้ฮั่น
เออเออ
บอกว่าเขาใครเฮาก็ได้
มันมีแกงกับลาบซ่องทงเด้อ
มกปลาเด้
เออ เอา
กับ
ใส่ไว้ตู้เย็นนั่นแหละ
กับหมกปลา
เฮ้ยจะไปสองเอา
กับหมกปลาเด้อ
เออ หมกปลา
เออ
เออ กินบ่หมดหรอก
บ่เป็นหยังเขาสิกินแล้วก็เอิ้นเขาใครเฮาก็ได้ อันนั้นใส่อันนั้นไปแล้วมันบ่น่าแซ่บนะเขาจะพูดไว้นั่นเนาะ มันกระแดงก็
อยู่ในตู้เย็นหันมีมักม่วงแด้แล้วก็ข้าวต้มแด้เด้อ
ข้าวปาด
เออ
ข้าวปาด
ข้าวปาด
ขนมมันนี่
ข้าวนมข้าวปาดนะ
ข้าวบ้าน
เออข้าวนมสันนะ
เออ อยู่ในตู้แล้วนี่
เออ
เออ
ว่าจะกินล่ะเขาใครหังเอาเด้อ
เอาพี่น้องส่งฮอตลาวแล้วขอบอกขอบใจดีอกดีใจแล้ววันนี้ได้ของกินของอยู่ไว้ให้เรา
อันนี้มัน น้ำส้ม อันนี้ก่อน
เอาในสั่นแหละพี่น้อง
เอ๊ะ
อันนั้นก็อันนั้น
ป้าบอกว่าเสียดาย
ว่าบ่ให้กินน้ำลุงปะให้ลุงกิน
มานั่งหีบเนี่ยออกมานั่งไกลๆหีบมานั่งตังหีบ
เออคือว่าจะไปถึงวันนี้
เด้
ไม่ได้ไปก็วันเนี้ย
มื้อวันนี้มันฝนตกคันว่าสิไปวันนี้ล่ะมันค่ำแล้ว
อี ฉันว่าไปเมียว่าสนะ
พี่น้องก่อนกลับไสยะต้องซื้ออันอยู่อันกินเป็นมะกล้วยน้ำส้มน้ำหวานแล้วก็ ของกินมาส่งเพิ่นก่อนเนาะนี่ แล้วกินกับไสยะเพราะว่าพวกเราจะไปดุน นี่
เอา
โอ้ยเป็นตาแซ่บแฮะ
มีแต่ว่า
ฮะ
อันนั้นเครื่องกินนี่คันว่าหมดแล้วบอกค่อยเด้อ
เออ
บอกปลาข้องให้เด้อ
เออ
เออว่าจะกินยังล่ะบอกแล้วสิซื้อให้เด้อ
เออ
ขนมยังอยู่บ่อันเก่าน่ะ
ยังเลยว่ะ
เขานมดิ
ฮะ
และซอยยังบ่
เดี๋ยวซอยก็ยังเลยว่ะ
ยัง
อืม มืดมืดยังเฮ้ยว่ะ
เออเบิ่ง เบิ่งค่อยไปเบิ่งดู
ฮะ
ค่อยไปเบิ่งดูยังไล่บ่
เออยังอันนึงเขาอยาก
เบิ่ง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 
อ่ะเขาไปเบิ่งดูว่ามีหยังเบิดมีหยังยังเด้
นี่พี่น้องตัวที่พี่น้องซื้อมาไว้ให้ก็ยังอยู่ นี่แล้วตัวซอยก็ยัง
เรากินกล้วยเป็นตาน่าแซ่บแฮะพี่น้องเราหมักก็หมักกล้วย
นี่ไปเบิ่งดู
นี่นมนี่ก็ยัง
นะ
ขนม
ปะลุงเฮ็ดละเด้อบัดนี้เด้อสั่งเรากันเนาะ เมื่อปะก่อนเด้อ
เออ
เมื่อปะก่อนเด้อ
เออ
มื้อหน้าที่มาหาใหม่เด้อ
เออ
เออ ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่ง
ไปเลยอ่ะ
ลุงเฮ็ดแต่ต้นจนจบ
เออ
ทีนี้ก่อนเด้อ
เออ
หนีไปเฮือนก่อนเด้อ
เออ
มื้อน่ะไปเหิงได้ก็บัดเนี่ย
เออ
บัดนี้สิไปดดได้ก็
เออ
มื้อหน้ามาแล้วสิมาหาใหม่เด้อ อ่ะพี่น้อง
ไปสัญญาเขาบ่ไหนกันนี่
ไปแน่
เออ
เอาพี่น้องเด้อขอบอกขอบใจหลายๆที่เขามาเบิ่งลุงเฮ็ดแต่ต้นจนจบ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้กันเนาะบ๊ายบาย นี่พี่น้อง